สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมได้พบกับลูกศิษย์ท่านหนึ่ง เขาปลูกสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ สี่สิบ ไร่ ปรากฏว่ามาครั้งนี้เขาประสบความขาดทุนมากมาย เพราะว่าราคาตกต่ำมาก ปรึกษาผม ผมพิจารณาคำนวณดูตามที่เขาให้รายละเอียดแล้วก็พบว่าสถานการณ์สวนมะม่วงเชิงเดี่ยว ยิ่งปลูกมากไร่ยิ่งขาดทุนเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นแนวทางหนึ่งก็คือลดกำลังการผลิตลง เพื่อให้สอดคล้องกับกำลังซื้อของตลาด ผมแนะนำเขาว่าการจะเปลี่ยนเป็นปลูกพืชชนิดอื่นอาจจะเร็วเกินไป ต้องใช้ทุน ตั้งตัวไม่ทัน ได้เงินคืนช้า ลองเปลี่ยนเป็นสวนมะม่วงอินทรีย์ดูก่อน การเปลี่ยนเป็นสวนมะม่วงอินทรีย์จะทำให้ปัจจัยการผลิตลดลง เช่นฮอร์โมน ปุ๋ย ยาฆ่าแมลงอย่างนี้เป็นต้น แต่ผลผลิตก็จะลดลงด้วยเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรธรรมชาติชนิดหนึ่งที่ใช้หลักการอยู่ร่วมกันระหว่างผลผลิตกับศัตรูพืชอย่างสมดุล ทำให้เราได้ผลผลิตบ้างแม้จะไม่มากเท่ากับเกษตรเคมี แต่ก็ยังพอได้ในภาวะที่ต้นทุนต่ำ แล้วค่อยๆปลูกพืชแซมหรือเปลี่ยนเป็นพืชอื่นที่เหมาะสมในอนาคตต่อไปที่จะมาถัวเฉลี่ยรายได้ หากมีปรากฏการณ์มะม่วงราคาตก ก็ฝากมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ